ที่นะครับ เครื่อง FRD หนึ่งพัน ดับเบิลยู นะครับ ก็เปิดตัวนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็คลายน็อตตัวนี้กับตัวนี้ออกนะครับสองตัวนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วก็ดึงยางออกนะครับ นะครับ แล้วก็เปิดกล่องวันที่นะครับตัวอักษรตัวนี้ขึ้นมา นี่นะครับแล้วเราก็ เอาออกเลยนะครับตัวนี้ สไลด์ออก อย่างนี้นะครับ ลองหวีแบบนี้แล้วก็ใส่เข้าไป นี้วันที่ นะครับขึ้นมา หัวนะครับขึ้นบนนะครับ ครับ นี่นะครับ
เสร็จแล้วก็จะเป็น อ่า นี่
แล้วก็เอายางนะครับ นะครับแล้วก็กดลงให้สุด กดลงให้สุด ก็ทำการ ล็อกตัวอักษรนะครับจะไม่ร่วงนะจะไม่ร่วง ก่อนใส่วันที่นะครับ ก่อนใส่หวีตัวนี้นะครับ ให้เราเปิดชุดวันที่นะครับ แล้วก็ให้วันที่ทำงานก่อนหนึ่งครั้งนะครับ เพื่ออะไรนะครับตอนที่เนี่ยตอนที่เราไขออกนะครับ ตัวเนี้ย มันลื่นมาอยู่ฝั่งนี้ นะครับ ถ้าเกิดเราใส่ไปเลยเนี่ย มันจะไม่ตรงนะครับ เวลาเครื่องทำงาน นะครับ ให้มันตัวนี้หมุนก่อนหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ปิด แล้วก็ใส่ ตัวอักษรนะครับจะขึ้นบนเสมอนะครับ ก็ใส่น็อต ขันแค่พอตึงมือนะครับ นี่นะครับ ต่อไปการเปลี่ยนหมึกนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ ก็ดึงลงดึงออกได้เลยตรงๆนะครับ ไม่มีน็อตอะไรยึดนะครับ นี่ นะครับ แล้วก็เอาหมึกก้อนเก่าออก นะครับ แล้วก็ก้อนใหม่ใส่เข้าไป ครับ ตรงๆ นี่ ครับ แนบ แล้วก็เอาแหวนใส่เข้าไป นี่นะครับ แล้วก็ ดัน นี่ ให้ขอบหมึกนะครับ อยู่แถวๆจุดวันที่ตรงนี้ ครับ ไม่ต้องดันเข้าไปสุดนะครับ ถ้าดันสุดเนี่ย ตัวอักษรด้านล่างนะครับ เขาจะไม่โดนตัวหมึก พิมพ์ไม่ติด ลงมานิดนึงนะครับ ประมาณนี้ โอเค เปลี่ยนพัดไหม นะครับ ก็ สีเขียวเปิดเครื่อง นะครับ สีเหลืองเปิดพัดลม นะครับ สีแดงตัวที่สามนะครับ เปิดชุดวันที่นะครับ นี่นะครับ สีแดงตัวที่สี่นะครับ เปิดชุดซีล นะครับ การตั้งความร้อนนะครับ ทั้งสองรุ่นนะครับ ตัวนี้ตัววันที่กับตัว ซีลตั้งเหมือนกันนะครับ ก็คือกดเซตหนึ่งครั้ง นะครับ ให้ตัวอักษรกระพริบ นะครับ เสร็จแล้วก็ เราจะเพิ่มหรือจะลดลง ก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้ก็ปรับมาเป็นหลักสิบนะครับ ขึ้นทีละสิบนะครับ ตัวนี้ปรับเป็นหลักร้อยนะครับ ลงทีละร้อยขึ้นทีละร้อยนะครับ นี่นะครับ เมื่อได้แล้วเราก็กดเซตหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้ ครับ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ กดเซตหนึ่งครั้ง ให้ตัวกับ ตัวเลขกระพริบ แล้วก็ ลดลงหรือเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็กดเซตหนึ่งครั้งนะครับเรียบร้อยครับ ส่วนตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวบอก speed สายพานนะครับ ความเร็วตรงนี้ ช้าลงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปรับตำแหน่งของวันที่นะครับ อ่ะ การตั้ง guideline ตัวนี้นะครับ ก็คือไขน็อตด้านข้าง นะครับ ไขออก รีดได้นะครับ กดได้ นี่แล้วก็เล็งให้ตรงนะครับ แล้วก็ล็อก ขอเร่งก่อน ล็อกให้แน่นนะครับแบบนี้ วางถุงให้ชน guideline ที่เราเซตไว้นะครับ แล้วก็สไลด์มือเข้าไป นี่นะครับ ถ้าเกิดเราจะปรับตำแหน่งวันที่นะครับ การหมุนตัวนี้นะครับ วันที่ก็จะขยับมานะครับ